ใครคุมชะตาชีวิตของคุณครับ สวัสดีครับผมมิ้น อุกฤษฎ์ ตั้งสืบกุลจาก Minted Academy นะครับวันก่อนผมไปตรวจสุขภาพครับที่โรงพยาบาล ระหว่างที่นั่งรอตรวจสุขภาพเนี่ยนะครับตอนเช้าๆ ที่โรงพยาบาลเขาก็จะมีทีวีให้ดูผมกำลังจะไปตรวจสุขภาพอารมณ์ดีๆนะครับ พอดูทีวีไปแล้วรู้สึกว่ามันเริ่ม ห่อเหี่ยวหดหู่เศร้าหมอง คุณเคยเป็นเหมือนผมไหมครับนั่งดูทีวีเนี่ยนะครับผมเจอข่าวแรกเป็นข่าว ฆาตกรรมฆ่ากันตายแล้วก็ต้องไปค้นหากระดูกตามแม่น้ำเปลี่ยนช่องไป เรื่องช่องนี้เพิ่งเล่าข่าวนี้จบช่องถัดมาเล่าข่าวเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่ถูกฆ่าเขาเป็นใครไม่ใช่ญาติผมด้วยนะครับ ข่าวที่คนนิยมเสพนอกจากข่าวฆาตกรรมก็เป็นพวกข่าวข่มขืนทารุณกรรมคนตีกัน จอดรถต่อยกันตีกันทะเลาะกัน นอกจากนั้นข่าวอะไรอีก ดาราเลิกกันเลิกกันแล้วก็รักกันรักกันแล้วก็มีใต้เตียง เตียงแตกเตียงหักข่าวหมาออกลูกควายคลอดลูกเป็นข่าวที่ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไม ถึงต้องเน้นข่าวอย่างนี้กันแต่เริ่มเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่เขาชอบเสพข่าวแบบนี้กัน แล้วมันเกี่ยวยังไงกับหัวข้อนี้ล่ะครับ ตอนที่นั่งดูรายการเนี่ยนะผมรู้สึกตัวเองเลยนะครับรู้สึกว่าใจมันแบบ หดหู่ห่อเหี่ยวเลื่อน Facebook ไลน์มาก็มีคนพูดเรื่องไวรัส ระบาดต้องถูกกักตัวอะไรก็ตามแต่ ผมรู้สึกว่ามันเริ่มแบบดำดิ่งลงไปครับ จนไปนึกถึงคำสอนของท่านมหาตมะคานธีนะครับท่านสอนไว้ว่าให้ระวังความคิดครับเพราะว่าความคิดเนี่ยจะก่อให้เกิดเป็นคำพูด ให้ระวังคำพูดเพราะว่าคำพูดจะก่อให้เกิดการกระทำให้ระวังการกระทำเพราะว่าการกระทำจะก่อให้เกิดเป็นนิสัย และ จงระวังนิสัยเพราะนิสัยที่เกิดซ้ำๆกันจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของชีวิตคุณ เมื่อไหร่ก็ตามครับถ้าเราบอกว่าใครเป็นคนกำหนดชะตากรรมชีวิตเราเนี่ยแล้วเราบอกว่าเป็นสิ่งภายนอก จะเป็นฟ้าจะเป็นโชคชะตาจะเป็นพระเจ้าจะเป็นเทวดาจะเป็นใครก็ตามแต่ที่ไม่ใช่ตัวเรา คุณกำลังเอาอำนาจพลังงานออกไปใส่สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ยกเว้นการยกมือไหว้แค่นั้นแหละ แต่ถ้าคุณบอกว่าการกำหนดชะตาชีวิตนั้นอยู่ภายในเกิดจากตัวคุณเองเกิดจากหัวใจเกิดจากความคิดเนี่ย คุณเอาพลังกลับมาใส่มันเข้าไป แล้วชะตาชีวิตคุณจะกำหนดได้ยังไงเหมือนคำสอนท่านมหาตมะคานธีเมื่อกี้ชะตาชีวิตจะถูกกำหนดจากนิสัย และตอนนี้คุณเป็นนิสัยยังไงไม่ว่าจะเป็นนิสัยไม่ดีหรือนิสัยดีก็ตามแต่มันล้วนเกิดจากการกระทำซ้ำๆกันครับจริงๆภาษาไทยอ่ะนิสัยซ้ำๆกันเขาเรียกว่าสัน นั่นแหละสันดานใช่ไหมครับ งั้นก่อนสันดานมันคือนิสัยก่อนจะนิสัยมันคือการกระทำเล็กๆน้อยๆเขาถึงบอกว่าสิ่งที่คุณทำ แต่ละวันในชีวิต ที่มันซ้ำๆเรื่อยๆเนี่ยแหละครับมันจะบ่งบอกว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวในชีวิตเมื่อเวลามันผ่านไป งั้นก่อนนิสัยมันคือการกระทำคุณควบคุมการกระทำได้ไหมคุณบอกโอ้ยคุณควบคุมไม่ได้เลยกลับบ้านแล้วเครียดก็อยากจะกดรีโมทนั่งดู Netflix ดูละครดราม่าดูผู้กอง <coughs> ดูสหายผู้กอง ก่อนจากการกระทำมันคือคำพูดครับ คุณควบคุมปากคุณเองได้ไหม ที่เขาบางคนเขาบอกว่าปาก <coughs> หาเรื่อง แค่ทะเลาะกันจอดรถกันแล้วเปิดประตูลงไปแล้วแบบเฮ้ยแล้วก็ด่าเขาเนี่ย กับแบบเฮ้ยพี่ผมขอโทษทีผมไม่ได้ตั้งใจแค่ปาก พูดบางคำกลับกันเนี่ยนะครับเรื่องราวมันก็พลิกได้แค่คำแบบว่าแล้วยังไงกับคำที่บอกว่าขอโทษทีพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมไม่รู้ เรื่องเดียวกันการกระทำก็ต่างกันครับ แต่การกระทำเนี่ยที่เกิดจากคำพูดเนี่ยนะครับลึกกว่าคำพูดมันคือความคิด และพอดแคสต์เนี้ยผมจะมาย้ำทุกท่านว่าไอ้ความคิดของเราเนี่ยครับ ความคิดเนี่ยเราจะคิดได้อะครับมันเกิดจากสิ่งที่เราเสพคุณจะแข็งแรงได้อย่างไรครับถ้าสิ่งที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันมีแต่จังฟู้ดมีแต่ขนมมีแต่น้ำหวานนมข้นหวานแป้ง แล้วคุณก็บอกว่าร่างกายคุณไปตรวจสุขภาพแล้วออกมาผลไม่ดี ก็มึงระวังปากเพื่อนก็บอกมึงก็ระวังปากไงระวังไม่ได้ก็มันอร่อยอ่ะถ้าคุณคุมปากไม่ได้ผลลัพธ์สุดท้ายก็เป็นที่ร่างกายและร่างกายคุณคุณก็บอกว่าไม่ยุติธรรมเลยครับเพราะว่าชะตากรรมทำให้คุณป่วยมันเริ่มตั้งแต่ปากแล้วที่ป่วยอ่ะแต่ก่อนจะปากมันเริ่มจากความคิดครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกินมันบ่งบอกสุขภาพสิ่งที่คุณเสพมันจะบ่งบอกคุณภาพของชีวิตครับ แล้วคุณเลือกเสพอะไรอ่ะ ผมไปนั่งที่โรงพยาบาลเนี่ยจนผมต้องทนไม่ไหวเพราะว่าผมไม่ได้เลือกผมไปนั่งหน้าทีวีนะครับสื่อมันพยายามจะหลอกหลอนให้ผมเสพผมเลยต้องเปลี่ยนที่นั่ง คำถามคือถ้าผมเปลี่ยนที่นั่งมาแล้วผมเปิด Facebook ขึ้นมา แล้วผมเป็นคนที่ชอบเสพเรื่องชาวบ้านเป็นงานหลัก Facebook ในฟีดของผมจะเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องในทีวีที่ผมดูครับ แต่วิธีการที่ผมใช้ในอดีตแล้วมันมีผลอย่างมากในปัจจุบันก็คือถ้าผมรู้ว่าเรื่องชาวบ้านที่มันชอบขึ้นเนี่ย ผมพยายามจะหลอกตัวเองโดยผมไปติดตามเพจดีๆเพจที่ความรู้เพจของต่างประเทศเพจของกูรูเพจที่เขาสอนความรู้แล้วผมก็กดคำว่า see first เช่นเพจของ MyDigitalPartner นะครับ ทุกท่านก็ได้ความรู้อย่างเงี้ยตอนเช้าๆแล้วท่านอยากได้อะไรตื่นเช้ามาสดใสเลื่อนหน้าฟีดมาระหว่างข่าวฆาตกรรม กับเคล็ดลับการทำงานให้ประสบความสำเร็จตอนเช้าคุณอยากอ่านเรื่องไหน คุณคิดว่าตื่นเช้ามาสดใสสดใสกลิ่นอะไรหอมจวนใจมากกว่ากันระหว่างกลิ่นดอกไม้หรือว่ากลิ่นอุจจาระครับ คุณมองคุณฟังผมคุณยังรู้เลยแต่ในความเป็นจริงแล้วคุณหยุดมือเจอข่าวไม่ดีติ๊กเข้าไปเลยครับแล้วเลือกไปเลยว่าฉันไม่ต้องการเห็นสิ่งนี้ I don't want to see this บอกไปเลยครับ สอน Facebook ให้ Facebook มันสร้างโลกของคุณ เป็นโลกในอุดมคติซึ่งคุณอาจจะไม่ชอบเหมือนกับคุณชอบกินจังฟู้ดชอบกิน snack ชอบกินมันฝรั่งดูทีวีแต่วิธีการคุมที่ได้ผลที่สุดอย่าซื้อมันเข้าบ้านเปิดตู้เย็นมาทำให้มีผลไม้อยู่ตรงหน้าขนมไว้ลึกๆเปิดฟีดมาทำให้เจอเรื่องดีๆอยู่ตรงหน้าเรื่องร้ายๆช่างมันครับเอาคุณมิ้นแล้วเราไม่ต้องติดตามเหรอข่าวเศรษฐกิจข่าวการเมืองผมแยกเป็นเรื่องๆก่อนนะ ข่าวเศรษฐกิจติดตามครับวันละครั้งก็เพียงพอแล้วถ้าจะติดตามข่าวเศรษฐกิจจริงๆไม่ต้องถ่าย Facebook คุณเข้าไปอ่านฐานเศรษฐกิจเลยไปอ่านกรุงเทพธุรกิจเลยคุณอ่าน5นาทีคุณพอจะรู้แล้วว่า เมื่อวานนี้หุ้นขึ้นหุ้นตกเกิดอะไรขึ้นบ้างทั่วโลกกลับมาเรื่องเดิมอีกครั้งนะครับ ใครเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตคุณ สิ่งที่คุณเสพการเสพมีอยู่แค่3ช่องทางนะครับ1คือเห็น คุณดูอะไร2คือฟังคุณได้ยินอะไรครับ3คือกิน คุณกินอะไรผมให้เติมข้อ4ก็ได้กลิ่น ไม่งั้นเวลาไปสปาทำไมมันมีกลิ่นอโรมาที่หอมๆแล้วคุณรู้สึกรีแลกซ์ผ่อนคลาย เวลาคุณกินอาหารอร่อยแล้วคุณรู้สึกมีความสุข กลิ่นกับปากคุณยังรู้เลย แล้วตากับหูทำไมคุณแยกไม่ได้ คนก็คุยเรื่องชาวบ้าน ทันทีเลยใช่ไหมเงียบเลย นั่งอยู่นี่แต่หูไปนู่นฟังไกลๆเลยต่อท่อได้เป็นต่อเลยเกี่ยวกับเราไหมไม่หรอกแต่มันสนุก สนุกมันเป็นความสุขชั่วคราวครับสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นเนี่ย มันไม่สนุกเท่าไหร่ถ้าคนคนนั้นเป็นคนใกล้ตัวของคุณเพราะฉะนั้นพวกนี้มันคือนิสัย คุณจะมีนิสัยได้คุณก็ต้องสร้างการกระทำมันวนอยู่แค่นี้แหละครับ และมันจะเป็น one way นะครับความคิดก่อให้เกิดคำพูดคำพูดก่อให้เกิดการกระทำการกระทำก่อให้เกิดนิสัยเขาถึงมีการฝึก2แบบถ้าคุณคุมความคิดไม่ได้ ให้คุณคุมการกระทำเช่นตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกขี้เกียจจังเลยไม่อยากวิ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิด เขาบอกว่ากด5วิพอตื่นเช้ามาแล้วปุ๊บ5วิคือแต่งชุดแล้ววิ่งเลย วิ่งก่อนที่ร่างกายมันจะคิดได้อันนี้เป็นหนังสือของท่านหนึ่งนะครับที่ทำ TED Talk เขาบอกว่า5วินาที 5 second rule นะครับให้คุณทำก่อนที่คุณจะคิดได้เพื่อจะหลอกตัวเองพอคุณทำมันจะกลายเป็นนิสัย แล้วการกระทำมันจะย้อนกลับไปครับทำให้ความคิดคุณดีขึ้นคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณมีวินัย วินัยเกิดจากการกระทำที่ทำบ่อยๆจนกลายเป็นนิสัยในวันที่คุณไม่อยากทำเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไม่ว่าวันนี้นะครับคุณจะได้ยินข่าวร้ายเรื่องไวรัส ข่าวร้ายเรื่องค่าเงินบาทตลาดหุ้นตกอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนแปลงจนรู้สึกว่าคุณหดหู่ ขอให้คุณฟังพอดแคสต์นี้และขอให้คุณรู้ว่าผมละคนหนึ่ง ที่ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะครับ เราจะฝ่าฟัน มรสุมอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเรารอบๆประเทศเราไปด้วยกันครับเราจะช่วยกันอุดหนุนคนไทยให้ความรู้ดีๆกับคนไทยช่วยกันไปเที่ยวประเทศไทยซื้อของคนไทยเพราะ เราจะเติบโตไปด้วยกันทั้งประเทศไทยนี่คือความเชื่อของผมครับและหวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านช่วยกดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์มาถ้าท่านอยากให้ผมชวนคุยเรื่องอะไรต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม MyDigitalPartner และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ